สวัสดีครับผู้ชมช่องเกษตรวัยชรา คลิปนี้จะพามาชมการใช้เครื่องมือ AI มาสร้างภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวนะครับ ให้ ได้ เปรียบเสมือนจริงนะครับ โดย มีขั้นตอนและการทำ ไม่ยุ่งยากครับ ไปชมกันเลยครับ เกษตรวัยชรามาแล้วครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
การสร้างโรงเรือนนั้นก็จะเป็นตัวช่วยในการพรางแสง ลดความร้อนจากแสง พระอาทิตย์ ซึ่งก็จะทำให้ผักนั้น สามารถที่จะเติบโตได้ดีไม่ชะงัก จากความร้อน ที่มีความร้อนระอุในปัจจุบันนี้ครับ โรงเรือนก็จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับสำหรับ ผัก ไร้ดินฮะ ก็จะสร้าง โรงเรือน แค่ครั้งเดียวนะครับ ก็จะทำจาก ไม้ไผ่นะครับ ที่ผมปลูกไว้ในสวนนะครับ ก็จะมีอายุ ได้ปีกว่า2 ปีนะครับ อาชีพ ของการทำการเกษตรปลูกผักและผลไม้ หรือการเลี้ยงสัตว์นะครับ กับสภาพอากาศที่แปรปรวนนะฮะสภาพอากาศที่ร้อนจัดอุณหภูมิที่ ร้อนระอุเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ อาชีพที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คืออาชีพ ปลูกผักนะฮะผลไม้นะครับ ทำการเกษตรหรือการเลี้ยงสัตว์นะครับ เพราะอากาศที่ ร้อนและเปลี่ยนแปลงไวนะครับ ก็จะมีผลกระทบ อย่างมาก ในการที่จะ ประกอบอาชีพนี้นะครับ อย่างทุกวันนี้นะครับนะฮะ อุณหภูมิ สูงขึ้นนะครับ ทุกปีฮะทุกวันทุกปีทุกเดือน อุณหภูมิจะร้อนสูงขึ้นนะครับ เห็นผล ได้ชัดเลยครับ จากการสังเกต รอบๆข้างนะฮะจากการทำเกษตรนะฮะจากการปลูกผักและผลไม้ ที่ปลูกในทุกๆวันนะครับนะฮะ แม้กระทั่งฤดูฝนนะครับนะฮะ ฝนก็ไม่ตกต้องตามฤดูกาลครับนะฮะจะมีแต่ ความร้อนระอุนะฮะ มันก็จะมีผลกระทบ นะฮะการเปลี่ยนแปลง นะฮะ ต่อการเจริญเติบโตของ ผักและผลไม้ที่เราปลูกนะครับ ก็จะมี โรคอาการที่เรียกว่าขาดน้ำอย่างรุนแรงนะฮะ เจริญเติบโตไม่ดีนะครับนะฮะแม้กระทั่งการเลี้ยงสัตว์นะฮะ ต่างๆในสภาวะที่อากาศร้อนนะฮะ การเจริญเติบโตก็ไม่ดีนะครับ มีผลที่ตามมาก็คือการลงทุนก็จะสูงไปด้วยนะฮะ ซึ่งเป็น ความลำบากที่ หลายๆคนนะฮะที่ประกอบอาชีพ เกษตรนะฮะและก็เลี้ยงสัตว์ที่จะต้องเจอครับ ก็ไม่สามารถที่จะ ไปแก้ไขอะไรได้ฮะเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามเวลานะครับ ทั้งหมดนี้มันก็มีผลมาจากการ ใช้ชีวิตนะฮะการดำรงชีวิตของ ทุกๆคนนะครับที่อยู่บนโลกนี้ฮะ ซึ่งไม่สามารถที่จะ ควบคุมได้ฮะ เพราะว่าทุกคนก็จะ ใช้ชีวิตนะฮะ ไปตามความคิดนะฮะความ เห็น ของแต่ละคนนะครับซึ่ง มัน ก็จะเป็นผลที่จะทำให้ เกิดผลกระทบนะฮะ กระจายวงกว้างนะฮะ กับสภาพอากาศ ที่ มี เปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวันนี้ครับ เพราะว่า โลกใบนี้นะฮะ ก็จะ มีความนะฮะ กระทบกระเทือนมีความเปลี่ยนแปลง ไปตาม ยุคตามสมัยตั้งแต่ยุคเก่ายุคก่อนมานะครับนะฮะ มันจะมีผลจากการดำรงชีวิตของ หลายๆคนนะฮะของแต่ละคนในโลกใบนี้นะครับนะ สังเกตย้อนหลัง ที่เราได้มองกลับไปนะครับ ยุคเก่ายุคก่อนนะครับที่ สภาพอากาศ ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะก็ยังมีฤดู ร้อนนะครับฤดูฝนฤดูหนาวที่ เป็นสภาพที่เป็นปกตินะฮะ ก็จะทำมาหากินกัน อยู่คู่กับธรรมชาติอย่างไม่ เดือดร้อนเหมือนสมัยทุกวันนี้ฮะ ภัยธรรมชาติก็ ยังไม่รุนแรงเหมือนอย่างทุกวันนี้ฮะแต่ว่าทุกวันนี้ สภาพ ป่าไม้นะครับที่หายไปอย่างรวดเร็วนะครับป่าไม้ที่มีการตัด มาแปรรูปนะมาเป็น ธุรกิจนะฮะ ป่าไม้นั้นหายไปอย่างรวดเร็ว แต่ว่าไม่มีการปลูกชดเชยนะครับนะ พื้นที่ป่าไม้เลยหายไปอย่างรวดเร็วนะก็มีผลทำให้สภาพอากาศนั้น ก็ เปลี่ยนแปลงไปด้วยครับนะครับ อุณหภูมิที่
เพื่อนๆที่สนใจที่จะ ทำคลิปคอนเทนต์ AI แบบนี้ก็สามารถที่จะทำได้ครับ ด้วยการ เรียนรู้วิธีและขั้นตอนในการทำคลิปนะฮะ เพื่อที่จะมา สร้างความแปลกใหม่ให้กับช่อง โดยการเริ่มต้นจาก การเรียนรู้วิธีใช้เครื่องมือ AI ในการ สร้างภาพขึ้นมาตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือ AI ในการ สร้างภาพให้กลายเป็นวิดีโอที่เคลื่อนไหวนะครับ ตามที่เรา ต้องการนะฮะ แล้วก็ สร้างเสียง พากย์ใส่เข้าไปนะฮะตามที่เราคิดคอนเทนต์ขึ้นมาครับ ผมกำลังทำคลิปและตัดต่อ เพื่อลงไว้ใน playlist ของช่อง ขั้นตอนของการ และวิธีการ ตัดต่อ เครื่องมือ AI นะครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถที่จะเลื่อน เข้าไปดูใน playlist ของช่อง แล้วทำตามขั้นตอนและวิธีที่ผมได้ ตัดต่อไว้ในคลิป ได้เลยครับ เพื่อที่จะ เรียนรู้ข้อมูลนะครับ การทำแล้ว นำไป พัฒนาปรับปรุงให้กับช่องได้เลยครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามรับชมคลิปจนจบ กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ แสดงความให้กำลังใจแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ